สาขาสองสวัสดี วันนี้แม่ค้าหมูไม่มาอีกแล้ว แม่ค้าข้าวกล่องแม่ค้าเจแม่ค้าหน้ากากมาสายแม่ค้าหมูไม่มา เราออกมาก่อนนี้ออกมาเร็ว เมนูวันนี้เปลี่ยนไป ผัดพริกแกงถั่วฝักยาว ใส่ไก่ ก็ไข่ทรงเครื่อง แล้วก็กะเพราไก่ไข่ดาวเหมือนเดิมนี้เมนูหลัก เมนูยอดฮิต ต้องมีทุกวัน ไม่มีไม่ได้ไม่มีคนถามหา น่ะ เหมือนมือหนึ่งเลย อืม อืม แล้วก็รถคันเดิม เพิ่มเติมน็อตตัวใหม่นี่ ใหม่เอี่ยมเลยจากโรงงานเลย น็อตตัวใหม่ อืม แม่ค้าหมูไม่มาเงียบจัง เฮ้ไปไหนเพราะว่า แม่ค้าหมูหายแม่ค้าเจลก็มาสาย งานโรงงานหน้าโรงไม้ อืม นี่อากาศสดใสร้อนอบอ้าวไงชอบกลไม่รู้ หรือว่าฝนจะตก อืม เอา เอาตัดหน้ากัน อืม แดดออกละ แดดเริ่มดีละ เช้ามืดฟ้าร้องหึมหึมหึม มันขู่เฉยๆอืม เสียงเครื่องบินอยู่ไหนเนี่ย เอาละแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชม